ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ
Don't lose your way with each passing day. Live believing, dreams are for the start. Live in glory, hold to the truth in your mind.
ค่ะขอเสียงปรบมือให้โชว์พิเศษของเรานิดนึงนะขอชำนาญการนะคะขอเป็นพิธีกรในวันนี้นะคะขอต้อนรับแขกการประกวดนะคะที่ทุกท่านได้เห็นข้างหน้านี้นะคะเป็นผู้ชนะการประกวดกลางนะคะคือน้องกิติยาพรเกตอัมพลค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีแสดงความยินดี กับนางงามผู้บกพร่องทางการได้ยินนะคะ
คุณพอลินงามพริ้ง นักต่อสู้สิทธิมนุษยชนด้าน LGBTQ ผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จะเป็นโล่รางวัลนะคะ ซึ่งน้องนะคะเป็นตัวแทนจากจังหวัดสุโขทัยนะคะตอน เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะที่มีผลงานรีวิวโฆษณาแล้วก็ตอบคำถามได้เป็นอย่างดีเลยค่ะจากการประกวดค่ะ เรามาต่อกันที่ทีมมิสค่ะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ เคไทยแลนด์นะคะถ้าขาดคนนี้ไปนะคะกองประกวดและงานวันนี้คงจะไม่สำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ Miss LGBT Tourism Thailand ค่ะ ผู้ประสานงานสำคัญอีกคนนึงเหมือนกันนะคะและเป็นทีมหัวหน้า ทุกท่านนะคะเป็นจิตอาสานะคะแม้ว่าจะทำงานประจำอยู่นะคะแต่ก็แบ่งเวลามาช่วยกองประกวดเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะสนับสนุนการประกวด ในกลุ่มของธุรกิจก่อนนะคะและพี่เลี้ยงทั้งหมดนะคะ ค่ะ ช็อตต่อไป
กรมกิจการสตรีและครอบครัวนะครับที่ ได้จัดงานวันนี้เพื่อยืนยันว่า รัฐบาลชุดนี้ คำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และก็ความเท่าเทียมระหว่างเพศ ด้วยการปฏิบัตินะครับ ฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่แสดงความสามารถของ คนไทยทุกคนนะครับ ที่ ต้องการทำตามฝันของตัวเองให้เป็นจริงนะครับฉะนั้นเมื่อเราหาจุดแข็งของชีวิตเจอ และได้ทำตามความหลงไหลใฝ่ฝันของตนเอง เราเชื่อว่าชีวิตนี้ก็จะไม่มีสิ่งอะไรที่มาเป็นอุปสรรคกีดกั้น ก็ขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีนะครับและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นพร้อมจะเป็นเพื่อนร่วมทางกับท่านให้ท่านได้ไปสู่ฝันที่ท่านต้องการจะเป็นครับ
ท่านรัฐมนตรีคะเห็นทางผู้จัดงานบอกว่างานเนี้ยค่ะปีหน้าจะไปไกลสู่อาเซียนนะคะท่านรัฐมนตรีมองว่าไงอะคะ
ผมก็สนับสนุนนะครับแต่ว่าอยากจะให้ฝึก ให้ศึกษาให้มีความพร้อม ไปแล้วต้องปังนะครับ การมีผมเชื่อว่าคนไทยมีความสามารถอยู่แล้ว แล้วก็การทำงานเป็นทีมเวิร์ก แล้วก็วันนี้เห็นความเสียสละของหลายๆคนที่เป็นจิตอาสามาทำให้ฟรี ผมเชื่อว่ามีทีมที่เข้มแข็งแต่คงต้องจัดระบบ การทำงาน แล้วก็ให้เข้าใจ สภาพแวดล้อมการแข่งขันศึกษาคู่แข่งนะครับไปแล้วต้องทำให้ประเทศไทยนั้นกับคนไทยทุกคนนั้นภูมิใจครับ
โอเค เรื่องเห็นว่ามีการรายงานการค้ามนุษย์ มิส
ก็ เราได้ปรับ การทำงานของเราในปีที่ผ่านมา มากพอสมควรนะครับแต่ก็ เขาบอกว่ายังไม่เท่ามาตรฐานที่เขาอยากจะให้เป็น นะครับฉะนั้นมาตรฐานที่เขาอยากจะให้เป็นนั้นก็ต้องมาดูว่ามาตรฐานระดับไหน นะครับเพราะถ้าเกิดดูว่ามาตรฐาน ของประเทศใครประเทศคนนั้นก็เราก็ต้องทำนะครับเพื่อเป็นมาตรฐานสากล ในขณะเดียวกันก็ประเทศที่เรียกร้องให้เรามีมาตรฐานนั้นก็ดูเรื่องมาตรฐานการควบคุมโรคนะครับ ว่าคนไทยนั้นก็ทำได้ไม่แพ้ชาติอื่น แล้วสิ่งที่เขาทำนั้นถึงแม้ว่าเราจะมีจุดโหว่ ช่องโหว่นะครับแล้วก็ได้ปิดช่องโหว่นั้นเยอะมาก แล้วก็ตั้งแต่ ท่านรองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรที่เป็นประธาน คณะกรรมการป้องกันการค้ามนุษย์ ก็ได้ทำงานกันอย่างหนักนะครับแล้วก็กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นก็ได้เจาะไปทำงานตามที่ คำแนะนำหรือคำติติงของ หน่วย ป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ที่เขาต้องการแต่ผมเชื่อว่า ประเด็นนี้ เป็นหนึ่งในประเด็นที่ถูกนำมาใช้ ในการเจรจาทางการค้าระหว่างประเทศด้วย นะครับงั้นก็ขอให้มองภาพให้กว้าง จะได้รู้เท่าเทียมรู้เท่าทัน ว่า เราต้องทำอย่างไร แต่เมื่ออะไรที่เป็นจุดบอดจุดอ่อนของเราเราก็ต้องแก้ครับ แต่เราเชื่อว่าเราได้ทำมาดีมากในปีที่ผ่านมา และเมื่อเขามีคำแนะนำหรือข้อติติงเราก็จะปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆเรารับฟังแต่เราก็มีดุลพินิจของเราเอง นะครับว่าเราได้ทำอะไรไปได้บ้าง ผมไม่อยากพูดไปแล้วให้กระทบกับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมากไปกว่านี้ นะครับ
แต่ว่าถือว่าพอใจไหมคะว่าระดับของเรายัง
ผมถ้าถามผมนะครับ ผมคิดว่าถ้าเผื่อทุกคนพอใจ มันก็จะหยุดพัฒนานะครับ งั้นเราก็จะไม่หยุดพัฒนาตนเอง แต่เราก็จะบอกกับทีมงานของเราว่าอย่าไปท้อถอยเขาบอกให้เราวิ่ง100 เมตรแล้วเขาขยับไปเป็น120 เมตรก็อย่าไปท้อถอย เราต้องสู้
เป้าหมายที่ท่านวางไว้อยากจะเป็น tier 1แต่ตอนนี้มันคือก็คือได้แค่ tier 2
คือผมถึงได้พูดไงครับว่าตรงนี้ ต้องให้รู้เท่าทัน ต้องให้รู้เท่าทันว่ามันเป็นมาตรการกีดกันทางการค้าอย่างหนึ่ง ในอีกหลายๆอย่างที่นำมาใช้กีดกันสินค้าไทย แต่ว่าไม่ใช่โดยรัฐบาลนะครับก็ภาคเอกชนที่เป็นคู่แข่งของประเทศไทยก็จะหยิบข้อจำกัดเหล่านี้ไปร้องเรียน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของเขาผมถึงได้บอกว่าไม่อยากจะพูดเพราะว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
มีข้อแนะนำที่เขาร้องเรียนมามีประเด็นอะไรบ้าง
มีเยอะนะครับทั้งสิ่งที่เราคิดว่าใช่ แล้วก็สิ่งที่ว่าไม่ใช่นะครับเพราะนี่เป็นการสัมภาษณ์ออกไปสู่สาธารณะถ้าเป็นห้องสัมมนาผมจะพูดมากกว่านี้ <laughs> ที่ปกป้องประเทศไทยนะครับ พอใจระดับหนึ่งที่ไม่ ตกลำดับไปเพราะผมเชื่อว่าเมื่อใดที่คุณอยู่หยุดพัฒนาเมื่อนั้นคุณจะเริ่มถอยหลัง ฉะนั้น สมมุติว่าเราเป็นแชมป์แล้วแชมป์นั้นก็หยุดไม่ได้เหมือนกันเพราะคนจะต้องมาทวงแชมป์ แต่เมื่อเรายังไปไม่ถึงดวงดาวเราก็ต้องทำของเราให้ไม่มีจุดอ่อนนะครับ เมื่อเราทำไปแล้วอะไรไปแล้วจุดอ่อนยังมีก็ทำไปเรื่อยๆ นะครับ ทำจนครบที่เขาพูดเขาก็ต้องมีจุดอ่อนใหม่ขึ้นมาอีกนั่นแหละ พูดงี้เข้าใจนะ ไม่น้อยใจเลย เป็นคนที่สู้โชคชะตาครับไม่เคยน้อยใจสักอย่างหนึ่ง และผมก็เชื่อว่านี่แหละคือคุณสมบัติของคนไทย ที่ ทำให้ประเทศไทยรอดนะครับโควิดเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับว่าประชาชนทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือแล้วก็ร่วมกันสู้ จนประเทศไทยนั้นอยู่แนวหน้า ในการที่ มีผลงานที่ดีในสายตาโลกนะครับ
โอเคนะคะ
ครับ
ท่านรัฐมนตรีคะอย่างงานวันเนี้ยค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้ามีในปีต่อๆไปอะค่ะทางกระทรวงพร้อมที่จะให้การ
ด้วยความเต็มใจ ตอบได้คำเดียวว่าด้วยความเต็มใจ
ค่ะ